ในเวลา 23 นาฬิกากับ 27 นาทีนะเมื่อกี้ฉันพูดผิดนะไม่ใช่37นะ สวยงามกันเลยทีเดียวครับ นี่ครับ84ครับ แม่ฉันนั่งผิดที่ซะละ84โอ้นู่นชานชาลาที่2อยู่นู่นน่ะ แม่มานั่งข้ามตรงนี้วัดโท งามไส้ ไปครับไปดูกันตรงนู้นดีกว่า ต้องนั่งตรงนี้มันจะถูกแม่เมื่อกี้ไปนั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะ ไปนั่งฝั่งนู้นดู <laughs> คนเราเนาะโอ้ชุมพรเปลี่ยนไปจริงๆอ่ะ